แต่ฟังฉันเถอะ เพราะฉันคือคนคนนี้คนธรรมดาคนนี้ ที่ ร้องเพลงนี้ให้เธอ พี่ตองเป็นไร ไปง้อพี่ตองเร็วพี่ตองเป็นไร
งอนอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว บ้าไม่งอน
ฮะ
พี่ตองไม่งอนหรอ
ไม่งอนอะไรเห็นไม่คุยกันเลย
อ้าวเหรอ
ไปง้อเร็ว
พี่ตองงอนหนูเรื่องอะไรอ่ะ
มาเห็นไหม
เปล่างอนซะหน่อย
งอน
ไอ้เนี่ย
ขอโทษ เนเน่ไม่คุยพี่ตองเลยอ่ะ
อะไรพี่ตองงอนหนูเรื่องอะไรอ่ะ
พี่รู้ไหมครับ
อ้าวหนูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ปัญหาครอบครัวพี่ไม่รู้หรอกนี่
เรื่องอะไรอ่ะ
ไปง้อเลยไปง้อเลยส่งเขียนโพสต์อิทไปเลย
อะไรเนี่ย หนูทำอะไรผิด
เขารอเนเน่อยู่ไง อุ๊ย
รออะไรเหรอให้หนูไปกินข้าวด้วยนะ
ไม่รู้จะไม่รู้เลย
อะไรอะงง งอนเฉยๆเลยน่ะ ฮัลโหล
ไม่ไง
ขอบคุณค่ะ
พี่ไม่ ไปยุ่งเรื่องครอบครัวนะครับ
เออ งอนเรื่องอะไรงงอยู่เลย
พี่รักเองพี่รักเอง รักให้กับเธอ
งอนอะไรอีกเนี่ย